งานวันนี้หน่อยงานวิ่งเป็นยังไง
ก็งานวันนี้เป็นงานเปิดตัว งานวิ่ง สิบไมล์นะครับ parkrun ระยะทาง สิบหก กิโลเมตร ที่จะวิ่งอันที่ เดือนกันยายน ที่สวนรถไฟสวนสิริกิติ์แล้วก็สวนจตุจักรครับก็เรียนเชิญทุกคนมาวิ่งกันเพราะว่ามันจะวิ่งในสวนสาธารณะมันก็จะวิ่งแบบชิลๆสบายๆอะไรเงี้ยครับคนที่ เป็นมือใหม่ก็สามารถมาวิ่งได้
มือใหม่มันต้องเตรียมพร้อมร่างกายยังไงอะคะพี่โน้ตเพราะว่าบางคนอาจจะแบบว่าไม่ถนัดหรืออะไรแบบ
ก็ อาจจะเริ่มซ้อมก่อนครับอาจจะอาทิตย์ละสักสามวันอะไรอย่างเงี้ยก็เดินสลับวิ่งเอ่อเดินยี่สิบนาทีวิ่งยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองวิ่งพอผ่านไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ลองวิ่งจากยี่สิบนาทีเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นสี่สิบนาทีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีระยะห้าไมล์ห้าไมล์ก็แปดกิโลเมตรก็ คิดว่าคนวิ่งสัก สี่สิบห้าสิบ นาทีก็วิ่งได้แล้วครับ
งานนี้ตอบโจทย์พี่โน้ตเลยไหมคะเพราะว่าเราก็เป็นสายวิ่งอยู่แล้ว
เราเป็นสายวิ่ง
ใช่ใช่ผมเนี่ยมาวิ่งกับ Supersports เนี่ยสองงานแล้วก็คืองาน Supersports สิบไมล์ที่จัดที่เซ็นทรัลเวิลด์ข้างหน้าเนี่ยครับแล้วก็ งานลากูน่าภูเก็ตมาราธอนที่จัดที่ภูเก็ตอันนั้นวิ่งสี่สิบสองกิโลก็เป็น full marathon ก็สนุกดีเป็น เป็นอะไรที่ที่ที่ต้องแบบต้องเตรียมตัวพอสมควรอะไรเงี้ยครับ
อย่างหลายคนคิดว่าเออมันวิ่งแล้วมันกับการวิ่งมันคือจำเจมันท้อง่ายเรามีวิธีแบบว่าเอ้ยให้มัน push up ให้มันแบบว่าสลัดความคิดอย่างยังไงบ้าง
เออ มันมันก็ยากเหมือนกันนะคือผมว่าการวิ่งอ่ะมันเป็นอะไรที่มนุษย์เราสามารถทำได้ทุกคนแล้ว ไอ้ของแบบนี้คือถามว่ามันง่ายไหมมันไม่ง่ายแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอ่ะมันก็ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างนะมันก็ต้องทุ่มเทซ้อมอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆอ่ะวิ่งถ้าเทียบกับบางเรื่องของชีวิตอ่ะมันง่ายกว่าเรื่องอื่นเยอะเนอะแบบทุกคนจะต้องทำงานใช่ป่ะทุกคนจะต้องแบบ มีปัญหานู่นนี่นั่นที่เราต้องใช้กำลังใจอ่ะแต่ว่าวิ่งมันมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าข้อดีของมันคือมันสามารถสร้างไอ้นี่ได้คือแบบร่างกายเราพอวิ่งเสร็จอะเราออกกำลังกายเสร็จทุกครั้งมันจะหลั่งฮอร์โมนความสุขออกมาอะไรเงี้ยเออมันก็จะทำให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีมีร่างกายที่แข็งแรงอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราร่างกายแข็งแรงแล้วเราก็จะ เราก็จะรู้สึกดีไปด้วยเนาะ
แสดงว่าเราใช้การวิ่งในการสยบปัญหาทุกอย่าง
มันก็ไม่ถึงกับวิ่งสยบปัญหานะแต่ว่าก็เป็นการออกกำลังกายด้วยเป็นการรีแลกซ์ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไอพี่น้องจะลงเท่าไหร่คะกี่
สิบ สิบไมล์
โอ
สิบไมล์ก็สิบหก้โล
หกโล
ใช่
เราเรียกว่าหลงไหลในการวิ่งได้อย่างพี่โน้ตสำหรับเรา
ก็น่าจะได้นะครับเพราะว่าก็วิ่งมาหลายปีแล้วเหมือนกันก็มีช่วงเอ่อปีที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บเข่าจากเล่นละครก็วิ่งน้อยลงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ปีนี้ก็กลับมาวิ่งเยอะพอถ่ายละครเสร็จแล้วก็โอเค
เคยแบบว่าตั้งความตั้งหวังเป้าหมายแบบว่าของการวิ่งเราอาจจะมีไปมาราธอนที่ไหนอะไรที่เราอยากลองไปสักครั้งไหมอย่างบางคนเขาก็แบบ
ไม่มี เอาไปต่างประเทศอะไร
ไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นพี่แค่อยากจะวิ่งให้เวลาที่เราแบบตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ยอย่างมาราธอนให้ได้สักสี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ยังทำไม่ได้นะ
ทุกวันนี้ประมาณ
ประมาณสี่ชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยครับ
เราไม่ได้มีตั้งโกในใจ ใช่ไหมพี่ว่าแบบ
ก็ตั้งตั้งไว้ก็ว่า
ไม่สี่ชั่วโมง
ให้ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงอะไรแต่ยากพออายุมากขึ้นแล้วยิ่งยาก
ขนาดว่าฟิตทุกวันยังรู้สึกว่ายาก
นั่นดิมันยากนะเพราะจริงๆอ่ะวิ่งสี่สิบสองกิโลเมตรเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเออมันก็เหนื่อยเหมือนกันครับ
ณตอนนี้อุปสรรคในการวิ่งของเราคืออะไรพี่โน้ต
ไม่มี
ไม่มี
เอ้ยมี
ก็ไม่มีนะก็วิ่งเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ ก็ไม่มีนะเออ
อายุก็ไม่มีปัญหา
อายุก็อาจจะนิดหน่อยแต่มันเป็นธรรมชาติของโลกวะ
ข้อเข่ายังดี
เออ ข้อเข่าอย่างดีไม่มีปวดเมื่อยเวลาวิ่งเสร็จ
เขา อย่าใช้คำว่าดีใช้ว่าพอพอได้ดีกว่าเขาเขาขวาก็ยังแบบตึงๆเจ็บๆอยู่นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อืม นอกจากนี้ก็ยังมีเข้ายงเข้ายิม
ยิมด้วยก็ฟรีฟิตเนสกับวิ่งสองอย่างสลับกันเพราะว่าวิ่งบางทีวิ่งอย่างเดียวมันก็เบื่อนะเราก็แบบหาอะไรอย่างอื่นทำด้วย
แต่คนก็ชมว่าพี่โน้ตแบบอายุเท่านี้ยังแข็งแรงยังแบบว่าฟิตอยู่เลย
ใช้คำว่าพอได้ดีกว่าไม่ไม่ได้ฟิตขนาดนั้น
อืมทำไมถึงเราคิดว่าพอได้ล่ะคะเพราะว่าสุขภาพ
ก็ เพราะว่าพี่ว่าคนที่อายุเท่าพี่หลายคนเขาก็แข็งแรงนะเออก็แข็งแรงกันหมดแหละครับถ้าถ้าคนที่ดูแลสุขภาพอะนะ
อ่า
เออหลายหลายคนก็จะเห็นแบบพี่โน้ตไม่ค่อยแบบโผล่หน้าออกมาให้แบบเราเจอเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
จริงๆอ่ะเดี๋ยวมีละครจะ on air แล้วก็น่าจะ
แต่ก็คือหายไปสักพักใหญ่ไง
คือพี่เป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นโซเชียล
อ่า
คือเล่นแบบ เล่นนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเออถ้าแบบไปเที่ยวไหนไปอะไรค่อยลงอะไรแต่ว่าไม่ค่อยได้แบบโพสต์ story ตลอดเวลาอะไรเงี้ยถ้าแบบ มีไปทำอะไรแปลกๆทำอะไรสนุกๆก็ค่อยค่อยเอาลง
เดี๋ยวแฟนๆเขาก็คิดถึงไงแบบอยากให้เราอัปเดตบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้นี่ก็เพิ่งอัพเพิ่งอัปเดตไปเมื่อวานเองก็ไปไปออกมาจากป่าไปเที่ยวทุ่งใหญ่นเรศวรมาอะไรเงี้ยก็เอาสภาพรถ
ออกมาจากป่า
ที่ไปลุยคงลุยโคลนอะไรมาให้ดูกัน
แต่เดี๋ยวก็จะมีละครให้แฟนๆคิดถึง
ใช่ครับมีละครเรื่องอ่าลูกผู้ชายไม้ตะพดครับต้อง เจ็ด เอชดี
เป็นรีเมค
เป็นรีเมคใช่ เออมันรีเมคใช่แต่ว่าเรื่องมันเหมือนเดิมครับ
อ่า กลับมารับในรอบกี่ปีหรือว่าเป็นระยะไปนานไหมคะ
เออจริงๆอ่ะเรื่องนี้มันถ่ายเสร็จตั้งแต่เมื่อเดือนเดือนสิบสองอ่ะเดือนธันวาหลังปีใหม่ก็ก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า อืม
ก็ไม่ได้เรียกว่านั่นนะอาจจะเรียกว่ารอรอคิว on อะไรเงี้ยมั้งเออแล้วก็ทำพวก
อ่า
ซี จี พวกอะไรเงี้ยครับ
ก่อนก่อน
แต่ว่าเห็นว่าเราโชว์หุ่นโชว์อะไรไหมคะ
นิดนึงนิดนึง
เนี่ยเดี๋ยวเขาเริ่มถ่ายแล้วพี่เริ่มถ่ายแล้วอ่ะ
ไม่ได้หมดไม่ได้หมดเฉพาะตอนเป็นลูกผู้ชายขาย พี อาร์ พี อาร์
อยากถ่ายแล้วอ่ะถอดเสื้อหมดเลย
ใช่ช่วงนั้นตอนนั้นช่วงนั้นผอมกว่านี้อีกเพราะว่าเราถ่ายเรื่องนี้ก็ต้องแบบคุมอาหาร fasting กินอกไก่อะไรเงี้ยต้องขอบคุณทีมกันตนาด้วยแบบทำอกไก่ให้กิน
เอ่ยเลยเอ่ยเลย
แน่นแน่นอยู่ค่ะ
จนจนเบื่อเลยอ่ะกินแบบเออกินแต่อกไก่อ่ะ
เออ แต่พอคนเห็นภาพที่ออกมาแล้วคนก็ค่อนข้างว้าวอย่างเงี้ยเราเขินไหมเราโดนจับตาเรื่อง
ก็โอ้โหแก่ขนาดนี้แล้วไม่เขินแล้วแก่แล้ว
เออ ไม่ไม่พอไม่พอเราอายุเยอะไงมันจะยิ่งเขินหรือเปล่า
ไม่เขินไม่เขินครับโอ้โหอยู่มานานขนาดนี้เขินอะไรอีกวะ
เออ
คุ้มแล้วเนาะพี่โน้ตที่มันออกกำลังกายมา
คุมแล้วที่ออกที่ฟิตที่อดทน
ใช่ใช่ก็ก็โอเคมันก็เป็นส่วนหนึ่งของอาชีพเราอะไรเงี้ยแต่ช่วงนี้ก็เริ่มกลับมากินอีกแล้ว
อืมถามอีกหนึ่งเรื่องพี่โน้ตค่ะที่โครงการที่เราไปเข้าป่าอย่างเงี้ยหลายคนก็จะว่าเอ้ยมันเป็นโครงการยังไงพี่โน้ตทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อ๋อคือจริงๆอ่ะพี่เป็นกรรมการมูลที่สืบนะครับเสถียรอยู่แล้วก็ มันก็จะมีรอบการปฏิบัติงานที่เราต้องเข้าไปดูโปรเจกต์ต่างๆที่มูลที่ทำส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับช่วยผู้พิทักษ์ป่านะเพราะว่าผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยเขาเป็น เจ้าหน้าที่ที่เอาจริงก็น่าสงสารแหละพวกสวัสดิกงสวัสดิการ ไอ้พวกสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็ยังขาดแคลนอยู่มันดีขึ้นนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีพออะไรเงี้ยเราก็เข้าไปช่วยเขาอย่างรอบที่ไปมาล่าสุดก็เอาเสบียงไปให้เขา
อืม อืม อืม
แล้วก็ไปถ่ายทำสารคดีสั้นด้วยเกี่ยวกับชีวิตของพิทักษ์ป่าว่า
อืม
ในป่าเขาทำงานอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ มีชีวิตยังไงน่าสนใจเพราะว่าอย่างที่ไปอ่ะเขาเรียกเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ตะวันออกมันจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ที่จังหวัดตากนะแล้วแบบ เอ่อพี่น้องที่เป็นพิทักษ์ป่าเขาก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เป็นกลุ่มปากากยออะไรอย่างเงี้ยเออเวลาที่เขาลาดตระวงลาดตระเวนมันก็จะแบบเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกันเวลาเขาคุยวิทยุกันมันก็จะเป็นอีกภาษาหนึ่งอะไรเงี้ยเออพี่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่น่าสนใจแล้วก็อย่างทางมูลที่สืบก็ไปทำ เขาเรียกอะไรเป็น เออเขาเรียกจุดสกัดก็เป็นที่ที่ให้ พิทักษ์ป่าเขาได้มาพักเวลาที่เขาลาดตระเวนนานๆอะไรเงี้ยครับเขาก็ทางมูลที่เขาหาทุนไปให้แล้วก็ไปสร้างกันจนเสร็จแล้วแล้วก็กลับเข้าไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
คือทั้งเททั้งแรงทั้งใจคือแบบ
คนอื่นเหนื่อยผมไม่ค่อยเหนื่อยหรอกพี่ก็แบบช่วยเขานิดๆหน่อยๆเท่าที่จะช่วยได้อะไรเงี้ยครับก็การที่มาคุยอย่างเงี้ยก็เป็นการการช่วยอย่างหนึ่งอ่ะเออประชาสัมพันธ์ใช่ใช่
ประชาสัมพันธ์
พี่โน้ตทำไมถึงสนใจที่จะเข้าไปช่วยเขาเราเห็นจุดไหนที่รู้สึกว่าเราต้องเข้าไปช่วยผู้พิทักษ์ป่าแล้วล่ะ
เราเราเที่ยวป่านะเป็นคนชอบเที่ยวป่าพอเที่ยวเสร็จเราก็จะเจอกับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เขาทำงานอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าเออเขามีความอัตคัดมีความลำบากมีอะไรที่มันยังขาดแคลนบ้างอะไรเงี้ยครับถ้าเราพอช่วยได้เราก็อยากจะช่วย
อืมแต่ตัวพี่โน้ตเองอยากจะเป็นกระบอกเสียงในเรื่องนี้ให้หลายๆคนมองเห็น
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับใช่แต่
อยากอ่ะให้พี่โน้ตฝากให้ถึงหลายๆคนมองเห็นความสำคัญของผู้พิทักษ์ป่าใดๆหน่อย
เออจริงๆอ่ะพี่ว่าทุกวันเนี้ย สังคมก็ให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องธรรมชาติเรื่องป่าไม้เนอะเรื่องภาวะโลกร้อนภาวะโลกเดือดของเราเนี่ยแต่ผมอ่ะส่วนตัวเลยเชื่อว่าการที่รักษาป่าไม้ได้อ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ โครงการจากรัฐบาลหรืออะไรมันเกี่ยวกับ มันเกี่ยวกับสวัสดิการของคนที่ทำหน้าที่เดินตรวจป่าเออก็คือเหล่าผู้พิทักษ์ป่าที่เขาทำงานกันอย่างแบบ หนักหนักหนาสาหัสเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีเวลาพักแค่ห้าวันเองนะเออเขาต้องออกลาดตระเวนเนี่ยประมาณ เอ่อยี่สิบกว่าวันแล้วก็มีวันพักประมาณ ห้าหก วันเท่านั้นเองแล้วสิ่งต่างๆสบงเสบียงอย่างเงี้ยบางทีก็ขาดแคลนครับก็สามารถช่วยได้ตามช่องทางต่างๆแหละอย่างมูลที่สืบนาคเสถียรเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งมูลที่ที่ทำเรื่องนี้มานานแล้วก็ได้รับความเชื่อมั่นจากสังคมมาอย่างยาวนานนะปีนี้ก็ครบสามสิบห้าปีแล้วก็ก็นั่นแหละครับก็สามารถทำผ่านมูลที่ก็ได้หรือว่าถ้าใครอยากสะดวกทำในช่องทางอื่นก็ทำได้เพราะว่า จริงๆแล้วมันก็นั่นแหละ ประเทศเราต้องการป่าต้องการต้นไม้แหละถ้าเราดูแลคนที่เขา ช่วยเราดูแลพวกทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ขอบคุณมาก
โอเค
เรายังมีหวัง
ได้